สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการไม่กินก็เน่า ไม่เล่าก็ลืมค่ะ รายการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่มีใน Google ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ดิฉันแอนวนารีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านผู้ฟังจะได้ฟังเรื่องราวต่างๆ จากท่านพลอากาศตรีณัฐอัตถวินหวัง นายกสมาคมชาวอีสานค่ะ วันนี้ท่านมีเรื่องราวสนุกๆ มาเล่าให้เราฟังมากมายเลยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการไม่กินก็เน่า ไม่เล่าก็ลืมนะครับ สำหรับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่ กระผมได้รับเกียรติต่อยอดมาจาก ท่านอดีตนายกสมาคม ผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทยและก็อดีตนายกสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยท่านปรีชาสามัคคีธรรมนะครับ สำหรับกระผมเองนั้นนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัว พอสังเขปคร่าวๆก็คือ กระผมพลอากาศตรีณัฐอัตถวินหวังครับเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบสาม เป็นนักเรียนในเรืออากาศรุ่นที่ยี่สิบ เมื่อจบโรงเรียนในเรืออากาศแล้วก็ได้เข้าไป เรียนวิทยายุทธเพิ่มเติมด้านการบินนะครับไปเป็นศิษย์การบินอยู่หนึ่งปี ที่โรงเรียนการบินบินเครื่องบินสองแบบ จากนั้นก็ จบการศึกษาโรงเรียนการบินก็ได้ส่งไปที่ รับราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปบินกับเครื่องบิน ที ยี่สิบแปด ฝูงบินสองหนึ่งหนึ่ง กองบินยี่สิบเอ็ดครับอยู่ที่นั่นได้หนึ่งปีก็ย้ายไปรับราชการที่จังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อที่จะ ไปบินเครื่องบินแบบใหม่คือ Peacemaker หรือ เอ ยู ยี่สิบสาม นะครับ สำหรับเครื่องบินชนิดนี้ก็เป็นเครื่องบินที่จะใช้ในภารกิจ Close Air Support หรือว่า ภารกิจที่สนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดกับ หน่วยทหารภาคพื้น ก็โดยสรุปก็คือหน่วยบินนี้เป็นหน่วยบินปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์โดยตรงในสมัยอดีตนะครับ จากลพบุรีก็ได้ไปฝึกบิน Combat Ready ก็คือนักบินพร้อมรบเครื่องนี้เครื่อง Peacemaker นี่ครับ จากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดน่านเข้าสู่สมรภูมิที่จังหวัดน่านปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ที่จังหวัดน่านนี้ก็ได้ปฏิบัติภารกิจ หลายแบบหลายอย่างและก็เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังตอนหลัง พอปี สองพันห้าร้ ยี่สิบสี่ ย้ายลงมาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ก็เพื่อที่จะมาเข้าสู่ภารกิจปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กับกองทัพภาคที่สามโดยตรงนะครับ พอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ ก็ได้ย้ายขึ้นเหนืออีกครับ ไปอยู่เชียงคำครับ เชียงคำนี่ก็ยังเป็นภารกิจเดิมอยู่ ก็คือการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และก็ปราบปรามกระบวนการยาเสพติด ยุทธการล่าขุนสานะครับ พอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ที่ห้าร้อยยี่สิบห้า ผมลงไปภาคใต้เลยครับ ไปอยู่นครศรีธรรมราชครับ ก็ไปเข้าสู่กับยุทธการใต้ร่มเย็น ซึ่งขณะนั้น แม่ทัพกองทัพภาคที่สี่ ก็คือพลโทหารลีนานนท์นะครับ ไปอยู่ที่นั่นได้ปีหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ย้ายไปที่จังหวัดตราดนะครับ เพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนคุ้มกันหน่วยทหารภาคพื้นบริเวณแนวชายแดนประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา นี่ก็คือภารกิจที่กระผมได้ผ่านสมรภูมิต่างๆมาตั้งแต่อีสานเหนือจดใต้และตะวันออกนะครับ ผมเองนั้นนะครับ การปฏิบัติภารกิจก็จะคลุกคลีกันกับมวลชนนะครับ ก็มีมวลชนทั้งที่อยู่ในป่าด้วย และก็ที่ออกมาจากป่าด้วย แต่เมื่อเป็นมันเป็นภารกิจ เราก็ต้องทำภารกิจของประเทศให้ดีที่สุดที่ได้รับมอบหมายนะครับสำหรับเครื่องบินที่กระผมบินที่ได้อยู่ในพื้นที่เขาเรียกพื้นที่ชายแดนนะครับ ก็ที่เล่าให้ฟังก็คือเครื่องบิน Peacemaker หรือว่า เอ ยู ยี่สิบสาม เครื่องบินนี้ก็จะมีภารกิจอยู่ ห้า ภารกิจนะครับ ภารกิจที่หนึ่งก็คือการโจมตีทางอากาศ ภารกิจที่สองขนส่งทางอากาศ ภารกิจที่สามการลาดตระเวนทางอากาศ ภารกิจที่สี่การปฏิบัติการทางจิตวิทยานะครับ และอีกภารกิจหนึ่งก็คือการสนับสนุนอากาศทางยุทธวิธีครับ ในห่วงที่อยู่จังหวัดน่านนะครับ ห่วงอยู่จังหวัดน่านนี่ก็เข้าสู่สมรภูมิ เขาเรียกยุทธการน่านร่มเย็นนะครับ ก็ได้เจอกับเหล่าทหารบกที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจในขณะนั้นก็คือท่านพลเอกไตรรงค์พลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์นะครับ พี่ไอพี่ไอซึ่งพี่ไอนี่ก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบ ผมเองก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบสาม ก็เจอกันทั้งในภาคพื้นและก็ในสมรภูมินะครับ ในขณะที่บินอยู่เหนือภูมิประเทศกำลังคุ้มกันกำลังโจมตีทางอากาศนี่ก็เราก็จะรู้ว่าใครอยู่ฐานไหนบ้างสำหรับพี่ไอ้นั่นก็อยู่ฐานแสงเพ็ญก็เรียกฐานแสงเพ็ญจังหวัดน่านนะครับ ในภารกิจการรบที่ภาคอีสานนะครับ ผมจบนักบินใหม่ๆจากโรงเรียนการบิน ก็ได้รับการเลือก ให้ เป็นนักบินไปประจำที่กองบินยี่สิบเอ็ดอุบลราชธานี ในขณะที่กำลังฝึก Combat Ready หรือว่าฝึกพร้อมรบเครื่องบิน ที ยี่สิบแปด หรือที่เขาเรียกว่าเครื่องบินเต้ซาวแปดครับเป็นเครื่องบินที่ใช้ในสงครามเวียดนาม จนกระทั่ง มาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ได้ปลดประจำการไปแล้วครับ ในเครื่องบินที ยี่สิบแปด ภารกิจก็คือ ไปโจมตีทางอากาศบริเวณเขาเรียกสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมทองคำ รอยต่อระหว่างประเทศไทยลาวและก็ กัมพูชานะครับ และก็เราทราบว่า พื้นที่เป้าหมาย ใน ภาคอีสานในอีสานใต้หรือว่าที่เขาเรียกว่า ช่องบก เป็นพื้นที่ที่ มีกระบวนการนักศึกษาจากประเทศไทยนะครับที่ได้ หลงผิดเป็นชอบหรือว่า เกรงกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นจาก การที่ประเทศไทยในส่วนกลางนะครับ รัฐบาลเนี่ยได้ปราบปรามนักศึกษาซึ่งตอนนั้นก็ มีหลายท่านก็บอกว่าเป็นยุคเผด็จการ มันก็เป็นไปตามยุคสมัย แล้วก็ ทำให้นักศึกษานี่เกรงกลัวอันตราย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอุดมการณ์ทางความคิดหรือว่าอุดมการณ์ที่จะต่อสู้กันในอนาคตแตกต่างกัน ก็จึงได้ เข้าป่าเขาเรียกเข้าป่านะครับ ก็จะไปอยู่ทางด้านพื้นที่อีสานใต้กันเยอะหน่อย อย่างเช่นท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับท่านก็ได้เข้าป่าไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เมื่ออุดมการณ์ทางความคิดต่างกันขณะเดียวกัน มันก็เกิดความกดดันอย่างรุนแรงของรัฐบาลไทยนะครับในการปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่ง ในวาระนั้นในตอนนั้นในอดีตนั้น ทางประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายรัฐบาลนี่ก็หวาดระแวงเรื่องลัทธิคอมมิวนิสต์เพราะว่า มันเป็นลัทธิที่ ปกครองกับประเทศไทย เป็นคนละระบบกันประเทศไทยก็ระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของอุดมการณ์เพราะฉะนั้น ทางกระผมเองเนี่ย ก็ได้ติดตาม ผลงานของท่านภูมิธรรมมาโดยตลอดเหมือนกันตอนที่ท่านเป็น นักการเมืองของพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคอื่นๆในอดีต ขณะเดียวกันนะครับ ท่านภูมิธรรมนั้นท่านก็ได้กลับเข้ามาสู่ประเทศไทยหลังจากที่เข้าป่าไปในพื้นที่ทางด้านอีสานใต้นะครับ เขากลับเข้าประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ท่านไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงนั้นนักศึกษานี่ไปกันเยอะนะครับ พอท่านได้กลับมาแล้วนี่ เราต้องชมอยู่อย่างหนึ่งนะครับ นักศึกษาที่ได้ได้หนีเข้าป่าไปตาม อุดมการณ์ของตัวเองเนี่ย หรือ จะถูกชักชวนเชิญไปอะไรก็ตามแต่พอกลับมาแล้วก็มีความตื่นตัวทางการเมือง มีความตื่นตัวในการที่จะรับใช้ประชาชนเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชน ตรงนี้ก็ขอชมนะครับ และก็หลายท่านก็กลับมาเป็นพลเมืองดีของประเทศ แต่ ในขณะเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่ ในห้วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รัฐบาลของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตอนนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านก็ได้ใช้นโยบายนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม นะครับ นำเอาการเมือง นำการทหาร เพื่อที่จะ ให้ผู้ที่เข้าป่าให้นักศึกษาที่เข้าป่าหรือใครก็ตามแต่ได้กลับมาร่วมกันพัฒนาชาติไทย ช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่นักศึกษาก็ได้กลับมาได้ทยอยกลับมา แต่ก่อนที่นักศึกษาจะทยอยกลับมานั้น มันก็เกิดความกดดันทางทหารหมายถึงว่าทหารเองนี่ ก็จะเปิด ยุทธการหลายๆพื้นที่ตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยเพื่อที่จะบีบ เพื่อที่จะบีบให้นักศึกษาหรือว่าให้ผู้ที่ ไปอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนี่ ได้หาเส้นทางได้หาหนทางได้หาวิธีทางกลับเข้าสู่ประเทศไทยเพราะว่าเป็นการอภัยโทษทางอ้อมอยู่แล้วคือการใช้นโยบาย หกสิบหกทับสองสาม นะครับแต่ก่อนที่ท่านภูมิธรรมจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็มีท่านสุทินคลังแสงนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาก่อนท่านเป็นพลเรือน ที่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทางการทหารเองมวลหมู่ทหารนี่ก็ได้ให้การต้อนรับ ในระดับดีนะครับให้ความร่วมมือในระดับดีในการที่จะพัฒนากองทัพนะครับ แต่ว่า ท่านสุทินคลังแสงนั้นท่าน ไม่มีประวัติทางด้านการเข้าป่าไปเป็นทหารป่าหรือเป็นผบ.ร้อยป่ามา การยอมรับก็รู้สึกราบรื่นนะครับแต่พอมาถึงยุคของท่านภูมิธรรมได้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่ ก็มีทหารเก่า ก็ขออภัยขอเอ่ยนามท่านพลเอกสมเจตบุญถนอมนะครับท่านก็เป็น ตัวตั้งตัวตีที่ออกมาทักท้วงออกมา เสนอแนะว่า เอ๊จะหาทหารสักคนมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไม่ได้หรือไงรัฐบาล ยุคปัจจุบันนี่ เพราะว่าในอดีตนั้นเราเป็น ผู้ที่มีอุดมการณ์ขัดแย้งกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางการเมืองนั้นเขาก็ต้องการให้คนที่ไว้วางใจได้ได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ อาจจะเป็น บุญบาปของประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ การพิจารณาคนขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีมีหลายกระทรวง ผิด ผิดฟ้าผิดฝั่งผิดที่ผิดทางอย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการผมไม่พูดว่าเป็นใครนะครับผู้ที่จะมาดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวมทั้ง กลาโหมเนี่ย ถ้าได้ลูกหม้อขึ้นมา มันก็จะราบรื่นครับแต่ถ้าไม่ได้ลูกหม้อเราก็พออยู่กันได้ มันเป็นความต้องการทางการเมืองเป็นสัญลักษณ์เชิงการเมืองเราก็ไม่ว่ากันแต่ได้ดู การปฏิบัติหน้าที่เบื้องต้นของรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยแล้วนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งท่านได้ควบรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงแล้วตอนนี้ก็เห็นว่าราบรื่นไปในระดับหนึ่งนะครับ ยังไม่มี อะไรมาสะดุดเท่าไหร่ครับ สำหรับการตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของประเทศไทยเรานั้นนะครับ ปกติแล้วก็ จะมักจะตั้งทหารเก่า หรือว่าทหาร ที่ยังไม่เกษียณ แล้วก็พอมาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ลาออกครับ เหตุที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่า ทหารจะรู้ ตื้นลึกหนาบางซึ่งกันและกัน จะมีสายเลือดของความเป็นทหาร เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเลือดเดียวกันมันก็จะคุยกันง่ายหน่อย แต่ว่าพอมายุคของ ประชาธิปไตยหรือว่าการเมืองไทย มาจากพรรคการเมือง มันมีโควต้าจำกัด เพราะฉะนั้นการที่ ได้เลือกเอาพลเรือนมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถามว่ายอมรับกันได้ไหมก็ยอมรับกันได้ ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายท่านก็ ข้องใจอยู่ แต่ผมก็เลยอยากจะเท้าความว่า อดีต ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งปัจจุบันนี้ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นประธานาธิบดีแล้วนะครับ เขาเลือกเฟ้นคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จาก ทหาร เป็นทหารผ่านศึกด้วย และก็เพิ่งผ่านศึกมาคือมิสเตอร์พีท เฮกเซสหรือพีท เขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งปีเตอร์นะครับที่จบมหาวิทยาลัยครับแต่ไปเป็นทหาร ไป เป็นทหารผ่านศึกในสมรภูมิของอัฟกานิสถาน และก็เป็นทหารผ่านศึก ในสมรภูมิของอิรักนะครับ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ได้ชมบุคคลคนนี้ว่าเป็นผู้ที่มีความฉลาด มีความเข้มแข็ง เพราะปัจจุบันนี้ จะเห็นว่ามันเป็นยุคที่ทุกประเทศเตรียมตัวที่จะ ต้อนรับหรือว่าเตรียมตัวที่จะสู้กับ ภัยของสงคราม ที่เรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ นักยุทธศาสตร์ที่เป็นทหารมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันก็จะทำให้ประชาชนอุ่นใจทำให้กองทัพอุ่นใจว่าสามารถที่จะสู้กับศึกภายนอกได้ สำหรับ รัฐมนตรีของประเทศไทยเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วนี่มันเป็นโควต้าและมันรวมกันหลายพรรคการเมือง แล้วมันมีนายทุนที่อยู่เบื้องหลังด้วยเรื่องของเรื่อง เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีนี่ ก็ไม่ค่อยตรงกับสายงานของตัวเอง ไม่ตรงกับขีดความรู้ความสามารถของตัวเอง ก็อยากจะ ให้ รัฐบาลในอนาคตว่าการจะเลือกรัฐมนตรีขึ้นมากระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนั้น ขอให้มีพื้นฐานความรู้ความสามารถในวิชาชีพ ตรงกับกระทรวงนั้นๆ หรือที่เรียกว่าเลือกคนให้เหมาะกับงาน ครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญ ต้องมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าการยุทธไม่ว่าจะเป็นการยุทธ ทางบกทางเรือทางอากาศนั้น จะมีเกร็ดประวัติศาสตร์บันทึกไว้นะครับ สำหรับผมเองนั้น ตามที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่าเป็นนักบินที่ปฏิบัติภารกิจ ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์โดยตรงเมื่อก่อนนี้นะครับ ก็มีเกร็ดจะมาเล่าสู่กันฟังก็คือ ยุทธการ ผาเมืองเผด็จศึก ซึ่งยุทธการนี้ จะเปิดพื้นที่ มีการสู้รบกันระหว่าง ฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยบริเวณเขาค้อหินล่องกล้า หรือว่าบริเวณพื้นที่สามจังหวัด ได้ได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลก และก็เลยขึ้นไปถึงจังหวัดเลยด้วยนะครับ แต่ว่าพื้นที่จริงๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณเขาค้อกับหินล่องกล้าครับ สำหรับเครื่องบินที่ผมทำหน้าที่เป็นนักบิน ที่ชื่อว่า Peacemaker หรือว่า เอ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ประการสำคัญก็คือ การปฏิบัติการทางจิตวิทยาเนี่ย จะเล่าสู่กันฟัง ปฏิบัติการทางจิตวิทยาก็คือการที่นำเอาเครื่องบิน ไปทิ้งใบปลิว เพื่อที่จะให้ผู้ที่อยู่ในป่า ผู้ที่มีอุดมการณ์ต่างกันที่อยู่ในป่ามีฐานอยู่ในป่าได้กลับเข้าสู่บ้านเมืองเรา และก็ไปเปิดกระจายเสียง เปิดจากทางอากาศนะครับให้ได้ยินลงมาข้างล่าง แล้วก็นำเอาข้าวของตั้งแต่ข้าวสารอาหารแห้ง หรือพวกมาม่าบะหมี่อะไรต่างๆนี่ เพื่อที่จะไป ทิ้งให้กับหน่วยทหารที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งอันนี้มันเป็นภารกิจทางด้านจิตวิทยานะครับ การปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่ มีเกร็ดจะมาเล่าให้ฟังนี่ก็คือ การเปิดกระจายเสียง ให้ข้างล่างได้ยิน ได้ฟังเพลง ตอนแรกๆเราก็ทิ้งใบปลิวอย่างเดียวนะครับ รู้สึกว่ามันไม่เร้าใจ อันนี้เราก็เลย เอาเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์ไปเปิดในพื้นที่ของการรบ ปรากฏว่าข้างล่างนี่มีสื่อสารติดต่อกันขอเพลงหลายเพลงมาเลย ขอเพลงจากทางอากาศเนี่ย ก็เป็นการจัดให้ พอจัดให้เสร็จมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งพอเปิดไปแล้ว คือเพลง ของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ดาวเรืองดาวโรย และอีกเพลงหนึ่งเสียสาวเมื่ออยู่มส พอเปิดไปแล้วผบ.หน่วยรายงานขึ้นมาบอกว่า กัปตันครับ ขอร้องอย่าเปิดเพลงนี้ได้ไหมบอกเราก็ถามว่าเป็นไรเหรอเขาบอกกำลังพลคิดถึงบ้าน กำลังพลที่อยู่ข้างล่างคิดถึงบ้านเราก็เลยไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวจัดให้ใหม่จัดเพลงอื่นให้ใหม่ก็เลยได้เป็นเกร็ดความรู้ว่าอืมกำลังพลที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็ ฟังเพลงคิดถึงบ้านถึงเมืองอ่ะไม่เป็นไรครับ เพลงพุ่มพวงก็มี อิทธิพลนะครับต่อการรับฟังของประชากร ของประชาชนแม้กระทั่งทหารหารที่อยู่ในพื้นที่การรบนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเครื่องบิน Peacemaker นี่เรา ถ้าเข้าสู่ในพื้นที่แล้ว เราจะมีภารกิจการโจมตีทางอากาศด้วย จะบรรทุก ปืนปืนใหญ่ทางอากาศเขาเรียกปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบมิลลิเมตรสามลำกล้อง ห้าร้อยนัด เป็นลูกปืนเนี่ยก็ มีความใหญ่เท่าๆกับขวดลิโพนะครับลองพิจารณาดูขวดลิโพแค่ไหน และการยิงของ ปืนเนี่ยจะยิงโดย air gunner เขาเรียก air gunner แต่นักบินจะเป็นคนควบคุมการ การยิงนะครับก็นักบินจะบอกว่าให้ยิง low rate ก็คือยิงแบบช้าให้ยิง high rate ก็ยิงแบบเร็ว ยิงต่อเป้าหมายข้างล่าง แต่ก่อนจะยิงปืนเนี่ยเราต้องได้รับคำขอจากข้างล่างก่อนว่า ข้างล่างกำลังจะมีการปะทะกัน เราก็จะถามพิกัดให้แน่นอนเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะไปยิงพวกกันเองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก่อนจะวิ่งขึ้นจากฐานบิน ถ้าหากว่าเป็นผมบินนะครับลูกน้องก็ จะมีขวัญกำลังใจที่ดีมาส่งขึ้นเครื่องบินพร้อมๆกันหลายคนเลยนะครับ เพราะว่าถ้ากัปตันอัดขึ้นเครื่องบินแล้ว รับรองว่าจงได้ต้องได้ปลอกกระสุนกลับมา ก็เป็นเป็นเรื่องขวัญกำลังใจเหมือนกันนอกจากจะไปให้ขวัญกำลังใจกับหน่วยที่กำลังปะทะกันแล้วพอกลับมาเราก็มีขวัญกำลังใจคือเราได้ปลอกกระสุนกลับมาเราก็ได้มีคำนิยมขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า ทุกครั้งที่มีการปะทะ เราจะอยู่ที่นั่น ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนเราจะตามไปที่นั่นเพราะงานของท่านคือรายได้ของเรา นะครับก็เป็นเป็นเรื่องของ จิตวิทยาเพื่อที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเรื่องนี้ก็เป็นการ ทำงานโดยที่จะมีแต่รอยยิ้มซึ่งกันและกันนะครับเราไม่เครียดเพราะว่า หลักนิยมของการทำงาน ของทหารอากาศก็คือวันนี้เราอยู่ดูโลกกันให้โสภินพรุ่งนี้เราสิ้นชีวินไม่รู้วันตาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่กันด้วยความสนุกสนาน ก่อนขึ้นเครื่องบิน ก่อนที่จะนำเครื่องบินวิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาลูกเรือก็เรียกลูกเรือนะครับช่างสื่อสารสรรพวุธก็จะเดินมาส่งเครื่องเพราะว่าจะต้องมา โหลดอาวุธยุทโธปกรณ์ จะต้อง มาเช็คตรวจสอบเครื่องบินที่อยู่ที่พื้นนะครับ พอหลังจากที่วิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะมีนักบิน คนหนึ่งกับ air gunner อยู่คนหนึ่ง เมื่อเข้าเป้าหมาย และเราทราบเป้าหมายที่เด่นชัด เราก็ จะโจมตีทางอากาศด้วย ปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบมิลลิเมตรสามลำกล้อง ที่บอกว่าลูกกระสุนเนี่ย เสมือนกับ ขวดลิโพขนาดเท่ากันนะครับ และ ปืนใหญ่สามลำกล้องเนี่ยพอยิงแต่ละครั้งเนี่ยมันสะเทือนเครื่องบินแล้วก็เข้าสู่เป้าหมายต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ย แตกครับเพราะว่า อิทธิฤทธิ์ของกระสุนนี่แรงมากครับ กองทัพอากาศไทยนี่เก่งนะครับ ปกติแล้ว การลั่นกระสุนการลั่นปืนการยิงปืนเนี่ย ปลอกกระสุนจะหลุดออกนอกเครื่องครับ แต่ กองทัพอากาศเราโดยหน่วย สามารถที่จะ กันเอากระสุนนี่ให้มันไหลกลับเข้าไปในเครื่องได้ เพราะจริงๆแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นของสูญเปล่าเป็นของทิ้งไปแล้วนะครับแต่เราสามารถที่จะลองเอาปลอกกระสุนที่มันกระเด็นออกมานี่ไล่กลับเข้าไปในเครื่องได้อีกครับ หลังจากที่เราได้ยิง ข้าศึกได้โจมตีข้าศึกด้วยปืนใหญ่ทางอากาศแล้วเนี่ย เราก็ จะกลับมาลงพร้อมกับปลอกกระสุน แต่เราเรายิงไม่หมดนะครับในห้าร้อยนัดหนึ่งเที่ยวหนึ่งซอตี้ห้าร้อยนัดนี่เราจะเหลือไว้ป้องกันตัวอยู่ประมาณอีกห้าสิบนัด เมื่อเอาไปชั่งน้ำหนักแล้วก็จะได้ประมาณ หกสิบกิโลนะครับหกสิบกิโลแล้วก็เราก็จะเอาไปขาย ไปขายนี่ก็ไม่ได้อยู่ในงบประมาณของหลวงแต่อย่างใดเพราะว่ามันเป็น ของที่ต้องจำหน่ายไปแล้วก็ได้เงินมาประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพันบาท แล้วแต่กระแสหุ้นของทองเหลืองนะครับแล้วแต่กระแสหุ้นของทองเหลืองก็เอามาตั้งวง สังสรรค์กัน แล้วก็มาเป็นสวัสดิการกันนะครับเอามาพูนไว้เป็นกองกลาง ใคร เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็สนับสนุนไป ตามความเหมาะสม นี่นี่แหละครับก็คือ งานของท่าน คือรายได้ของเราทุกครั้งที่มีการปะทะของเหล่าภาคพื้นนี่ ท่านอยู่ตรงไหนเราจะอยู่ บนหัวของท่าน งานของท่านคือรายได้ของเราครับ
เสียดายมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าเทปต่อไปค่ะ ท่านพลอากาศตรีณัฐอัตถวินหวัง นายกสมาคมชาวอีสานก็ยังจะอยู่กับเราต่อ เพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวเก่าๆที่ไม่กินก็เน่า ไม่เล่าก็ลืมให้เราฟังค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ดิฉันแอนวนารี และท่านพลอากาศตรีณัฐอัตถวินหวังต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในเทปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ